สวัสดี สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกคนด้วยจ้า มื้อนี้Kanlayaกะพาพี่น้องมาชมบรรยากาศยามมื้อเช้าอีกแล้วเด้อจ้า พบพ้อกันยามใดกะมีแต่ยามมื้อเช้าค่ะ เพราะว่าเป็นบรรยากาศดีๆเนาะจ้า มื้อนี้กะสิพาเพื่อนๆพี่ๆทุกคนมาชมพริกขี้หนูสวนนำกันจ้า ซึ่งก็ปลูกไว้บ่หลายเนาะ พอได้เก็บอยู่เก็บกินจ้า มื้อนี้ก็สิมาบอกเคล็ดลับในการดูแลต้นพริกของKanlayaเนาะค่ะ เป็นการนำฟางมาคลุมต้นพริกไว้นะคะ เพื่อกักเก็บความชุ่มชื้นและเพิ่มอินทรีย์วัตถุให้กับดินของเราจ้า ประโยชน์ของการคลุมดินนะคะ เป็นการช่วยเพิ่มอินทรีย์วัตถุและธาตุในดินค่ะ ช่วยให้ดินกักเก็บน้ำและความชื้น อีกทั้งยังช่วยกำจัดวัชพืชไปในตัวด้วยค่ะ เป็นการดูแลหน้าดินบ่ให้ดินเนี่ยแข็งโต บ่ให้หน้าดินเสื่อมสภาพไวจ้า เป็นการเก็บกักความชื้นไว้เนาะ มาเบิ่งนำกันเด้อจ้าว่าเป็นจั่งใดนี่ค่ะ เวลาเราเอาฟางออก นี่ อันนี้คือรดน้ำมื้อวานนะคะ มื้อนี้ยังมีความชื้นอยู่จ้า นี่ค่ะ พริกก็บ่ค่อยจะสวยสักเท่าใดเนาะจ้า แต่ว่าก็พอได้เก็บอยู่เก็บกิน นี่ก็จะนำฟางมาคลุมทั่วบริเวณของขอบรอบโคนต้นพริกเนาะจ้า เพื่อรักษาความชุ่มชื้นของเขาไว้ และมันก็สามารถคุมวัชพืชเนาะค่ะ บ่ให้ได้เกิดขึ้นมาหลาย ช่วยยืดอายุของหน้าดิน และก็เพิ่มผลผลิตให้กับพริกของเราด้วยจ้า ค่ะ นี่ก็เป็นบริเวณโดยรอบนะคะของการปลูกพริก ซึ่งก็ปลูกไว้บ่หลายต้นเนาะจ้า เป็นการดูแลแบบง่ายๆ เป็นการดูแลแบบบ้านๆของบ้านนาเองนะจ้า แต่ก่อนจะบ่ได้เอาฟางมาคลุมไว้เนาะจ้า พอรดน้ำไปแล้ว เจอแดดแรงๆหน้าดินเขาจะแข็งเราจะแห้งไวค่ะ จะทำให้ต้นพริกนี่เฉาค่ะ พอได้คลุมไปแล้วเนาะ มันก็ทำให้เออต้นพริกเนี่ยชุ่มชื้นอยู่โดนจ้า เฮ็ดแบบง่ายๆ เฮ็ดแบบบ้านๆเนาะจ้า อันนี้คือต้นพริกบนถุงค่ะ เขาก็เป็นต้นเป็นผลดกมากคือกันเด้อจ้านี่ ตัวนี้จะบ่ได้คลุมนะคะ พริกถือว่าดกค่ะ ต้นก็บ่สวยเท่าใดเนาะจ้า ค่ะสำหรับคลิปหน้าก็สิพาพี่พาน้องมาเก็บพริกนำกันเนาะจ้า มาเบิ่งว่าพริกอยู่นี่สิได้หลายปานใดเนาะจ้า ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆทุกคนด้วยจ้า ที่เข้ามาติดตามและรับชมเพื่อเป็นกำลังใจ ขอบคุณมากๆค่ะ